สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียบใต้คาน Channal นะครับวันนี้กลับมาพบกับผมโกกากปอบเซียนนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันประจำวัน พฤหัสบดีนะครับที่ 16 นะครับกรกฎาคม 2563 แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ ufa147.com แล้วกันนะครับผมเว็บกีฬาออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตอนนี้เนี่ยเรามีในส่วนของ กีฬาอีสปอร์ตนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นที่นิยมในโลกโซเชียลณขณะนี้นะครับผมการเงินมั่นคงปลอดภัยนะครับผมไม่มีประวัติการโกงนะครับตอนนี้เรามี ระบบฝากถอนหน้าเว็บนะครับสะดวกอัตโนมัติภายใน3นาทีตลอด 24 ชั่วโมงแล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ฟุตบอลทีเด็ดบอลเต็ง1ตัวเน้นๆนะครับวันนี้ไปดูฟุตบอลกลานโชซีเรียอาครับผมไปดูฟุตบอลคู่ระหว่างสเปานะครับผมวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดูสถิติการพบเจอกันมา3ครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นฝ่ายของอินเตอร์มิลานที่เปิดบ้านเอาชนะสเปามา2-1นะครับล่าสุดเป็นฝ่ายของอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามาต่อที่ลูกครึ่งนะครับทำได้แค่เอาชนะ 2-1 นะครับแต่ว่าราคาต่อก็เรียกว่าพ่ายแพ้ไปนะครับใครที่ไปอยู่เจ้าบ้านอินเตอร์ก็ถือว่าเสียทรัพย์แน่นอนเจอกัน3ครั้งนะครับอินเตอร์เอาชนะสเปาได้ทั้งหมดเลย3ครั้งนะครับเป็นการเอาชนะราคาต่อได้ครั้งเดียวนะครับนะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเอาชนะมา 2-0 นะครับ เรามาดูผลงานของทีมท้ายตารางอย่างสเปากันบ้างแล้วกันนะครับผมเรียกว่ารวมทุกรายการที่ผ่านมาสเปาเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับผมนอกนั้นก็แพ้รวดเลยนะครับล่าสุดพ่ายแพ้กับเจนัว2-0 นะครับ เกมในบ้านครับผมสเปาก็ยังขุนไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับผมผลงานย่ำแย่มากเลยนะครับ5นัดหลังสุดเรียกว่าพ่ายแพ้ไปทั้งหมด4นัดนะครับแล้วก็เสมอ1เก็บได้แค่แต้มเดียวทำได้แค่เสมอกับเอซีมิลาน2-2 นะครับผมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับกับเยือนของอูดิเนเซ่ก็โดนอูดิเนเซ่กดสยับเลยนะครับ 3-0 นะครับผมเรียกว่าโอ้โหสเปาเนี่ยเรียกว่าตกชั้นแน่นอนนะครับสำหรับ วันนี้นะฮะ เรามาดูลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้สักนิดนึงแล้วกันรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับผมเก็บชัยชนะทั้งหมดได้3นัดนะครับแพ้ไป1เสมอ1นะครับล่าสุดเอาชนะ โตริโนมา3-1นะครับก็ถือว่า ดูเหนือชั้นกว่าเจ้าบ้านอย่างสเปาแน่นอนชัดเจนนะครับ5นัดสุดท้ายในเกมไปเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับผมแพ้ไปนัดเดียวนะครับไปเยือนยูเวนตุสแล้วก็แพ้ยูเวนตุสมา 2-0 นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ชนะมานะครับชนะ ลูโดโกริตมานะครับผมในเกมยูโรปาลีกนะครับแล้วก็หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับยูเวนตุสแล้วเนี่ย อินเตอร์มิลานก็เดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับก็ทำได้แค่เสมอ2นัดแล้วก็ชนะได้แค่นัดเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นการบุกไปเสมอกับ เวโรนามา2-2นะครับแล้วก่อนหน้านี้ก็เอาชนะปาม่ามา2-1นะครับ ถ้าจะให้ดูจากสถิติวิเคราะห์กันตรงๆเลยแล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นฝ่ายของอินเตอร์มิลานที่เปิดในราคามาต่อลูกครึ่งควบ2นะครับเราต้องย้อนกลับไปดูว่าล่าสุดเนี่ยอินเตอร์มิลานเอาชนะสปอร์มาได้แค่2-1ถึงแม้จะ เก็บชัยชนะได้ก็จริงนะครับแต่ว่าราคาต่อนี่มีผลนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมยังมองว่าวันนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานนะครับเจอทีมท้ายตารางแบบนี้นะครับ ในเรื่องของแรงจูงใจนั้นอาจจะนะครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนัดล่าสุดก็เอาชนะมาแค่ 2-1 นะครับก็วันนี้ก็ยังหวั่นๆอยู่นะครับ แต่ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับผมโกยังชอบไปอยู่ที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับโอกาสในการ จะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยอินเตอร์มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ย ดูแล้วเนี่ยเหนือชั้นกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับ11 นักเตะที่มีอยู่ในมือตอนนี้นะครับผมโกขออนุญาตฟันธงเลยแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับอินเตอร์จะบุกมาเก็บชัยชนะเหนือสปอร์ไปได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอ2ลูกเน้นๆนะครับยังไงก็มานะครับผมจิ้มได้จิ้มนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถตามกันได้นะครับไม่ชอบก็สามารถสวนกันมานะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้วางไปอยู่ที่อินเตอร์มิลานนะครับต่อไปลูกครึ่งควบ2นะครับ วันนี้กูต้องลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ